หนึ่ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ HobbitBike วิภาวดี สี่สิบสอง นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ducati M เจ็ดเก้าห้า ABS ปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็น DP ออกจากศูนย์นะครับ ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่special มาก ๆ มากที่สุดนะครับ รถปีออกมา สองพันสิบสาม เนี่ย ซึ่งตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะใกล้ สองพันยี่สิบสาม แล้ว รถสภาพแทบไม่ต่างจากโชว์รูมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอย mark น็อตรอย mark เครื่อง หรือรอย mark ทุกๆ จุดยังมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้รอย mark เครื่องที่เราเห็นอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือบอกได้เลยว่ารถใหม่แล้วก็รถจอดอย่างดี แต่ผมอยากให้คุณดูอันนี้นิดนึง ก็คือรอย mark ของคอนี่นะครับ คุณเห็นไหมสีฟ้าๆตรงนี้อ่ะผมชี้ให้คุณดูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยทั้งข้างซ้ายและด้านขวาใหม่กริบแทบจะไม่มีขยับแทบจะไม่มีลบเลยนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ดูอีกจุดหนึ่งจุดที่หลาย ๆ คนไม่เคยรู้แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยไม่เคยเห็นว่ามันมีอยู่ด้วยเหรอผมจะให้ดูตรงนี้อ่ะให้ดูโช้คก่อน เห็นไหมโช้คนี่ยังเงาเงาแล้วก็สติกเกอร์ก็ยังดูแล้วดูดูลายตามกระบอกโช้คเห็นไหมสปริงโช้คไม่มีหลุดไม่มีร่อน และดูด้านในนะครับ เห็นไหมครับคำว่า test OK เห็นไหมนี่เลย หาไม่มีนะครับ คือรถใหม่มาก ๆ จริง ๆ มันจะยังมีอยู่ แต่ถ้ารถที่ใช้ไปสักพักแล้วเนี่ยด้วยความร้อนมันทำให้ลายเนี้ยหายไปเลยนะครับคำว่า test OK เนี่ยคือการันตีบอกได้เลยว่ารถคันนี้เก็บดีมาก และจอดอย่างดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูที่หน้าจอนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะรู้ข้อมูลของ Ducati M เจ็ดเก้าห้า ABS แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวผมจะบอกเป็นรีวิวของรถคันนี้ด้วย condition อะไรต่างๆนะครับ ว่ามันดีแค่ไหนดูสติกเกอร์ เจ็ดเก้าห้า เห็นไหมไม่มีหลุดไม่มีลอก ไม่มีร่อน เรียบเนียนมากๆนะครับผม โอเค ไม่รู้กล้องติดทันหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ Monster เจ็ดเก้าห้า DP ถ้ารถเป็น standard จะไม่มีคำว่า DP DP เนี่ย คือจะเป็นรถที่มีกล่อง Ducati Performance กรอง Ducati Performance แล้วก็จะมีท่อ Termignoni มันจะทำให้รถเนี่ยวิ่งดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น แล้วก็แรงขึ้น torque ทุกอย่างดีขึ้นมากขับสนุกกว่าเดิมมาก แล้วก็ท่อเสียงเร้าใจทำให้เราแบบอยากจะเร่งอยากจะซัดมันอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขับขี่ง่าย ตัวรถเนี่ยไม่สูงมาก โอเค เดี๋ยวปิดก่อนนะครับผมอ่ะก่อนหน้านั้นเราให้ฟังเสียงเครื่องก่อนสตาร์ทที่ติดง่ายนะครับคันนี้ เห็นไหมเนี่ยนี่เลยนะครับ อันนี้เราล้างให้แบบเครื่องเย็นๆเลยนะครับผม อันนี้เพิ่งจะล้างเสร็จต้องบอกว่ารถใหม่มากๆ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวของแท้นะคือไฟเลี้ยวอะไรนะ เอ็ม บี หรือว่า Competition ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูซึ่งแต่เราก็บอกว่าเส้นเนี่ยมันสปอร์ตมาก สว่างมากนี่ครับผมนี่โอเค เสียงก็เสียงบอกเลยว่าดังมาก เดี๋ยวข้างบ้านจะว่าเอา เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะครับ โอเค คันนี้ Ducati เอ็ม เจ็ดเก้าห้า ABS DP ปี สองพันสิบสาม เราเปิดราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทสำหรับใครที่ต้องการต่อรองราคา สามารถเข้ามาต่อรองราคาได้ที่ร้านเลยนะครับ แต่บอกว่าคันนี้เราอาจจะลดได้ไม่เยอะ เพราะว่ารถสภาพเนี้ยเราไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะครับ ต่อให้มีเงินผมก็ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนมาให้คุณนะ ใหม่ขนาดนี้นะครับ คือใหม่แทบจะทุกอย่างเหมือนรถออกจากศูนย์เลย ไม่ว่าจะเป็นรอย mark ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอย mark เครื่องตรงนี้ก็ยังเป็นสีฟ้าที่ติดชัดนะ คันนี้เราทำการเปลี่ยนอะไรให้บ้าง คันนี้ผมทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกหน้าหลัง น้ำมันคลัตช์หัวเทียนล้างลิ้นปีกผีเสื้อแก้ระบบไอโดยการถอดกล่องดักไอด้านข้างออก ถามว่าถอดกล่องดักไอด้านข้างทำไมพี่ โอเค เพราะว่ากล่องดักไอเนี่ยมันทำออกมาให้ผ่านมาตรฐานยูโรโฟร์ของเมืองไทยนะครับผม พอเราใส่กล่องเข้าไปเนี่ยมันเกิดการสะสมของความร้อนทำให้เวลาเราเปิดถังน้ำมันตรงนี้เนี่ย มันจะมีเสียงฟู่ขึ้นมาแต่อันเนี้ย เราไม่มีเสียงฟู่แล้ว เพราะว่าเราเอาออกแล้วเห็นไหมไม่มีเสียงฟู่เลย เป็นการแก้ระบบให้แล้วนะครับผมลูกค้าเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว รถแค่วิ่งแค่ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมคลัตช์ไม่ลื่นอะไรไม่ลื่นเติมน้ำมันขับอย่างเดียว Ducati เอ็ม เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส ขับในเมืองค่อนข้างง่าย เพราะว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรถที่มีความสูงไม่มากเบาะ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร มีความผมอย่างผมเนี่ยผมสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเนี่ย ผมสามารถคล่อมแล้วก็ยืนสองขาได้แบบค่อนข้างเกือบจะเต็มนะ แล้วก็ขี่ในเมืองซอกแซกอะคือเวฟไปไหนได้ผมก็ไปได้ เอางี้ บอกไม่เห็นภาพ เดี๋ยวคล่อมให้ดูเลย เอาล่ะ เอา stand ลงก่อนนะครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวคล่อมให้ดู นี่เห็นไหม อาจจะมีน้ำหยดลงมาเพราะผมเพิ่งล้างให้ นี่ครับ นี่คือส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเห็นไหม นี่จะเต็มเท้าแล้วเขย่งนิดเดียวประมาณนี้เองเห็นไหม แล้วก็รถเบา เบาโคตรเบามาก เป็นรถแบบเบามากสำหรับใครที่ต้องการเป็นรถที่คุณซื้อมาเริ่มต้นใช้ในเมือง แล้วก็ยังไม่ค่อยมีทักษะอะไรมาก เจ็ดเก้าห้า เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก เพราะว่าเบาะไม่สูง อัตราเร่ง ไม่ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ไม่ได้ช้ามากเกินไป คุณจะขับขี่แบบสนุกสนุกได้เลย นี่นะครับผม เนี่ย เบามาก ใครที่มีเงินอยู่แล้ว อยากได้ เอ็ม เจ็ดเก้าห้า ABS DP สวยๆ เดิมๆ คลีนๆ เหมือนออกศูนย์เนี่ย ผมแนะนำเลยให้วิ่งเข้ามาดูคันนี้ก่อน หรือไม่คุณไปวิ่งไปดูหลายๆที่ก่อนก็ได้ แล้วก็วิ่งเข้ามาหาเรา แล้วมาดูแล้วเรามาเปรียบเทียบดู คุณจะรู้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่ใหม่มาก ผมไม่ได้เวอร์นะ แต่ร้านผมไม่คัดรถเองทุกคัน แล้วทุกคันเนี่ย สวยมากครับผม เอาล่ะ โอ้ สายไมค์มันพันแล้ว เอาละ ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเหลือเยอะมากครับ ขับขี่ง่ายมากอะ Ducati เอ็ม เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส คันนี้ต้องบอกก่อนว่า เราไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ หลายๆคนว่า อี ซี แอล จัดได้ไหมพี่ เฮงจัดได้ไหม ราชทัณฑ์จัดได้ไหม บอกเลยว่าจัดได้ แต่โดนดาวที่ค่อนข้างหนักอาจจะ แปดหมื่น บวก เพราะว่ารถเนี่ยมันเกิดจะสิบปีแล้ว และคราวนี้มัน ด้วยความที่รถปีมันลึกมากนะ อัตรา rate ผ่อนมันก็เลยน้อย อันนี้อาจจะจัดได้ แปดหมื่น ผมดาวน์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คุณดาวน์ แปดหมื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็คือเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็กรุงศรีเนี่ยไม่รับจัดแล้ว เพราะเป็นรถที่ปีค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นเราจะขายที่เงินสดอย่างเดียว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูได้ที่วิภาวดี สี่สิบสอง งามวงศ์วาน ห้าสิบสี่ มาลองคล่อม คุณสามารถมัดจำได้ แล้วก็ลองขี่ได้ เราการันตีอีกครั้งว่ารถเราเป็นรถที่ดีมาก ใหม่มาก เหมือนออกศูนย์จริงๆ ไม่ได้พูดเวอร์นะครับ ทุกอย่าง สวยมาก มีเงินก็ไม่ไม่สามารถหาได้แล้วนะ สภาพนี้บอกเลย ถ้าคุณอยากได้เข้ามาดูแล้วคุณจะร้องว้าว รถสวยจริงครับ ขับดีจริงทุกอย่างใหม่มาก มีกุญแจสองดอกนะครับผม คันนี้ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราบอกเป็นข้อมูลประมาณนี้นะ เพราะว่าถ่ายไปก็อาจจะไม่รู้รายละเอียดมาก ใครที่อยากได้เข้ามาดูรถตัวจริงได้ นัดผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ หรือว่าเข้ามาที่วิภาวดี สิบสอง ตรงเข้ามาสุดซอย นัดก่อน สาม ชั่วโมงก่อนเข้ามา เพื่อบางทีผมไม่อยู่นะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ